คีย์ลัด Premiere Pro Part ห้า ใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆ แบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับ หนึ่ง Ctrl บวก Shift บวก Z การ redo คือการย้อนของ undo นั่นเองครับ ถ้าเกิดเรากด undo เกินไปเนี่ยเรากด Ctrl Shift Z เพื่อย้อน undo ได้เลยนะ กด Ctrl Z ก่อนแล้วก็ Ctrl Shift Z จะกลับมาแบบนี้ สอง Ctrl บวก Shift บวก V คือการวางแล้วให้ของเดิมเนี่ยเด้งออกนะครับแบบนี้นะครับสมมุติผมก๊อปสีส้มตรงนี้นะครับผมกด Ctrl C แล้วผมจะวางด้านหน้าตรงนี้แล้วให้สีฟ้าตรงนี้เนี่ยเด้งออกไปนะครับกด Ctrl Shift V แค่นี้ครับ สาม Ctrl บวก G คือการกรุ๊ปนะครับลากคุมทั้งหมดที่ต้องการครับกด Ctrl G นะครับตอนนี้มันจะกรุ๊ปกันทั้งหมดแล้ว กดเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเลือกทั้งหมดเลย สี่ Ctrl บวก Alt บวก V คือการวางเอฟเฟกต์สมมุติผมย่อแบบนี้ลงไปนะ แล้วผมอยากให้อีกคลิปนึงเนี่ยย่อไปเท่ากันนะ กดที่ตัวแรกที่เราต้องการเอฟเฟกต์ตัวนี้กด Ctrl C ที่ตัวคลิปนี้ได้เลย แล้วมากดที่คลิปที่เราต้องการกด Ctrl Alt V จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ เพื่อนๆสามารถเลือกเอฟเฟกต์ที่ต้องการได้เลยนะ กดโอเคเนี่ยครับ ห้า Ctrl บวก Shift บวก W กด Ctrl บวก Shift บวก W คือการปิดโปรเจกต์นี้นั่นเองนะ เพื่อนๆสามารถกด Yes แล้วโปรเจกต์นี้จะปิดทันทีนะ ใครอยากให้ขยายความคีย์ลัดตัวไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ